คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุโขสุคนเด้อครับผม ครับมื้อนี้ก็มาฮอดอันเฮียนแล้วเด้อครับผมเดินทางปลอดภัยครับพี่น้อง ครับก็ขอ อ่าขอบพระคุณเด้อครับผมถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นห่วงนะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาเดินทางปลอดภัยครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด เฮียนฮอดซ่านปลอดภัยแล้วครับ เอาเบิ่งอัน ให้เบิ่งอันที่สวนที่น้ำเชี่ยเพิ่นก็ฝันตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็คือบริเวณนี้นะครับผม ที่เพิ่นฝันเกี่ยว บ่ว่าอ่าขี่บอลลูนหรือว่าได้หอบปลาทองหรือว่า อันเห็นพระ อ่าปู่องค์หนึ่งที่ว่ามีพอออกไม่ออกห่มขาวเพิ่นมาแล้วก็ปู่ถือกล้วยนะพี่น้องเนาะ ถือกล้วยสองเขี้ย ก็คือบริเวณนี้ทั้งนั้นนะครับผม ครับ เป็นที่อาพื้นที่เนี่ยที่ว่าน้ำเชี่ยเพิ่นก็อยากที่ ครับพื้นที่นี้น้ำเชี่ยเพิ่นก็ว่าจะ อ่ามีโครงการที่ว่าจะเฮ็ดเฮียน ไว้ อยู่อาศัยนี่ครับผม ครับติดหน้าครับพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวจีพาไปเบิ่งอ่า มี ทอสีฟ้านี่ครับ จอน้ำพ่อได้ใส่หดผักหดหยังครับ หรือว่าอนาคตถ้าได้มาอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ ใส่น้ำซุปนี้น้ำ ครับ ตรงนี้ก็ว่าน้ำเชี่ยเพิ่นว่าจะจะเลี้ยงไก่ครับพี่น้อง ก็คือโครงการไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เป็นอา อาชีพ นำส่วนหนึ่งครับผม ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของ หลวง เซียนดุกดิกอืมจังหวัดจังไหนดอกพี่น้องเนาะ เห็นอัน เห็นหยุดเห็นกอไผ่จังไดคืออยากกอไผ่พี่น้องอยากใบไผ่ไหม
ฮอดเรือนแล้วเนาะ
มามาหอดเฮียนหอดซ่านครับผม
สิไปตามตัวเลขอืมสำนักใดเจ้า
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไป อันเบิ่งแนวทางตัวเลขของหลวงพี่ปริศนาเด้อครับผมครับ มื้อนี้หลวงพี่กับเมตตามาให้ก็คือ เลขบนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขบนหลวงพี่ก็งวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาก็ เขาเด้อครับผมหลวงพี่ให้ วิ่งสาม เพราะว่าหลวงพี่เพิ่นก็อ่า เชี่ยวชาญในเรื่องของเลขอ่าตัวเดียวอยู่เด้อครับพี่น้องตามที่แอดมินก็มาแชร์ได้ตามสถิติของหลวงพี่แล้วก็ เขาต่อเนื่องอยู่เด้อครับช่วงนี้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง อ่านสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขของหลวงพี่ปริศนาแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพี่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางตัวเลขมาให้กับเก่ามาเชียร์ครับผม ส่งต่อตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้ได้โชคได้ลาภนะพี่น้องเนาะครับ นี่ก็คืออ่ากล้วยที่พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้เด้อครับผม ครับก็มีออกดอกออกผลแน่ก็มีอยู่เด้อครับผมกันนี้พ่อได้กินได้ขายครับผม ส่วนหนึ่ง ครับพี่น้อง นี่คือบริเวณที่น้ำเชี่ยเพิ่นจะฝันดูดูเด้อครับผม ฝัน อะไรก็ว่าได้หอบปลาทองอยู่ไฮ่หน้าตรงนี้แหละครับผมที่ถ่ายไปเนี่ย เดี๋ยวไปไกลๆจะมี ทานพร้อมน้ำพี่น้องเนาะ ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เผาถ่านไว้เพื่อจะ จัดงาน เลี้ยง อาจจะที่จะทางวันที่ ยี่สิบเก้านี่ครับพี่น้องครับกับกินเลี้ยง ในญาติพี่น้องนะครับผม ครับอันนี้น้ำเชี่ยเพิ่นก็มาเก็บถ่าน เดี๋ยวจังน้อยจะไปเก็บซอยกันได้ครับผม อันถังแดงที่เพิ่นเผาถ่านที่ใส่น้ำเชี่ย
หายแล้ว
เอา ลัก
คนหลักคือจังอาจารย์สอนเนาะ
โอ้โห ลักแนวเผาถ่านกันอีกเด้อครับพี่น้อง
บ่ทั้งทานพร้อม
ถ่านพร้อม
เอออันนี้เพิ่นไปซื้อถังมาใหม่เพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วอีพอ
<laughs> ครับผม
ตอนนั้นก็อาจารย์สอนน่ะ
ครับตอนนั้นก็อาจารย์สอครับผม ที่เพิ่นกับเผา ถ่านอยู่ แถวนี้แหละ อันน้ำเชี่ยหมองนี่บ่ที่ว่าน้ำเชี่ยฝันนั่นปลาท่อง
เออ
นี่ผมกกข้าเนี่ยมาแถวนี้เนาะ
เออให้หน้านี่ล่ะเหลือให้เดียวนี่ถ้าเด็ก
ครับ
ถ้าเด็กถมนี่
ฝันเกี่ยวกับ ที่นี่ มีแต่โชคตลาบหรอครับผม ครับ เดี๋ยวยิบเก่านี่ก็จะ อาจัด อันเลี้ยงเพิ่น
มีไว้เจ้าที่
ครับผมไหวเจ้าที่เจ้าทางนี่ครับผม เอา วันนี้ก็จะไปตามเลขบนของหลวงพี่ปริศนาเด้อครับพี่น้อง
แม่นเนาะ
ครับ
เลขวิ่ง
เลขวิ่งเลขเด่นตัวเดียวนี่ครับหลวงพี่ เขามาต่อเนื่องแล้ว เดินดีแล้วครับ พอทั้งบนทั้งล่างได้ครับหมวดบางหัน โอ้ไม่ใหญ่เพิ่นปลูกกล้วยงามเนาะเขียวงามครับ
งามคักอีหลีกล้วยแม่
ดินดีขนาดเลยดินเพิ่นเอามาถมนี่
ผ้าเครื่องแม่ทีแม่
ครับ พอดีกล้วยเพิ่นปลูกไว้แตะก้อนจะถมนะครับ ผมก็เลยต้องแบ่งให้พื้นที่ให้กล้วยใหญ่ก่อนครับผม ว่าดินดีอยู่ครับผมดินเพิ่นเอามาถมนี่อุดมสมบูรณ์ดี ครับ เอาพี่น้องเผื่อเป็นการเสียเวลาเด้อครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งแนวทางภาพไปเบิ่งแนวทางตัวเลขหลวงพี่ปริศนาครับผม ครับ พ่อใหญ่เพิ่นเผาไว้เห็นบ่น้ำเสีย
ฮะ
ท่าน
ท่านเป็นหยัง
เพิ่นเผาไว้นี่บ่ไว้งานนั่น
อืม
เลี้ยงกับไหว้นี่บ่
เขาไว้เถอะย่ำลูกมาเพิ่นสิ กินข้าวอยู่สวนนี่
อืม นี่ครับพากันกินข้าวอยู่สวนเถียงนาเนี่ย ญาติพี่น้องมาร่วมญาติกัน
กำแพงบอกเพิ่นเนี่ยหัวกระหล่อมข้างเดียว
กำแพงก็รวมเลยซ้ำนี่ครับพี่น้อง พ่อได้เป็นเขตแดนไปก่อนครับผม
อืม
นี่แหละเดี๋ยว นี่
หาเงินก่อน
หาเงินก่อนจะได้มาเฮ็ดต่อให้มันสุดครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางเลขบนของหลวงพี่ปริศนางวดวันที่สามสิบธันวาคมหลวงพี่ก็เมตตามาให้เราเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เลขหลวงพี่ปริศนา เลขบนเด่นสี่เด้อครับพี่น้องวันนี้หลวงพี่ให้เด่นสี่บนจับคู่มีสี่เจ็ดสี่หนึ่ง กันหนึ่งเจ็ดเด้อครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องงวดบังหันหลวงพี่ก็ให้เด่นบนสามกับเขาเด้อครับผม งวดนี้ให้เด่นบนสี่จับสองหางให้เน้นคือเก่าครับพี่น้องสี่เจ็ด กับสี่หนึ่งครับผมกันหนึ่งเจ็ดไว้เนี่ยเด้อครับผมนี่ก็คือสูตรขั้นเทพหลวงพี่ปริศนาครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผมแอดมินเก่ามาเชียร์กะตามให้พี่ให้น้องเลยเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กับพอดีก็ เอาเลขล่างไปเบิ่งพร้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาอยู่ในคลิปเดียวกันได้ครับผมเดี๋ยวเลข ครับพี่น้องครับหลังจากที่ได้เห็นเลขบนหลวงพี่ปริศนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเลขล่างเด้อครับผมแอดมินก็มาเชียร์ก็ให้ลง อ่าในคลิปเดียวกันนี่เด้อครับผมเลขล่างหลวงพี่ก็เด่นเก้านะพี่น้อง ก็มีเก้าสี่เก้าห้าครับผมกัน หาสองกับหาสี่ครับผม นี่แหละพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภก็เอาใส่กับกล้วยนี่แหละพี่น้องจะได้ ออกมากล้วยๆแล้วพี่น้องเนาะเลขหลวงพี่ปริศนาได้เต็มๆกันเลยครับผม หัวบังหันหลวงพี่ก็ให้เด่นบนล่างกับสามกับเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผม งวดนี้หลวงพี่ก็ให้ล่างก็คือเก่าครับผม มีเก่าสี่เก่าหาแล้วก็กันหาสองกับหาสี่ครับผมครับ ครับก็ได้เห็นแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขล่างเลขบนของหลวงพี่ปริศนาแอดมินก็มาแชร์ก็ตามให้พี่ให้น้องเลยเด้อครับผมเอาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ท้ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมคาถาเงินบ่ขาดเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่สุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ